หนูก็เลยไม่ค่อยไลฟ์ กลับมาแล้ว กลับมาหากันแล้ว น่ารักค่ะนี่เบื่อไม่ลงจริงเหรอคะจริงเปล่าปากหวานนะเนี่ย ปัดไปปัดมาต้องหยุด อืม เจแปน เจแปนอันนี้คือ คือชื่อพี่เหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ชอบจริงๆเนี่ยเธอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่หยุดดูนะคะ
ไม่ชอบเลยเวลามีใครชม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ทำเป็นแค่คิดว่า
พี่ชายแค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่
แต่ว่าตัวฉันแค่
ชื่อ อ๋อ
พูดอะไร
ชื่อไอ้นี่นะเนี่ย
ตัวแค่ขออยู่ไหมเราแค่
แดงเลยอะหนู
เข้าใจ
หนูเป็นตุ่มตรงเนี้ยแล้วหนูเกาอะยังไม่หายเลย ขอบคุณนะคะ เพลงดังไว้ไหม
เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ รวบผมให้ดูหน่อย ปิดเกลให้หนูได้ไหมคะเดี๋ยวหนูรวบให้เลย
ไปไกล
ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกัน
แค่ไม่เคยชอบเวลาใครมาใกล้
เกาค่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ขอบคุณ
หัวใจเอาไว้
โดนัท
แทนคำ
ยิ้มหวานๆยิ้มแล้วเนี่ยหวาน ขนาดนี้ยังไม่หวานอีกเหรอคะ
ฉันไม่รู้
สวัสดีค่ะ
แต่ที่รู้คือวันนี้จะบอก
เธอไว้ ว่าคนนี้ฉันจอง <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คุยกันได้นะคะทุกคนหนูหาย ไปนานทุกคนเก็บกดคุยกับหนูได้นะคะ ไม่ต้องรวบแล้วค่ะไว้แบบนี้แหละจะได้ อือหือ
มัน
ปากหวานนะเนี่ย
กับ
<laughs>
ไม่ชอบใจ เธอได้
ไม่นานเลยมาแล้วค่ะพี่คนสวย
แต่ฉัน
สวัสดีค่ะ คิดถึงเหรอคะไม่เจอนานคิดถึงไหมอะ
ก็เพียง
แกล้งหายไปหลายวันเพราะว่ากลับมาทุกคนจะได้คิดถึงไง
จริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร
ดีครับ สวัสดีค่ะ
ให้ใครใกล้เธอ
ทุกคนคุยกับหนูได้นะ หนูหายไปหลายวันอะคนดูน้อยเลย ลดลงเยอะเลยอะ
ในใจ แค่นั้นพอ แต่หัวใจเอาไว้ข้าง
ขอติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่เจแปน สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ
ใกล้เธอ แต่หัวใจเอาไว้แทนคำ
<laughs> อุ๊ย
ความรู้สึก
พี่นาย
ให้เธอ
ใช่ไหม
มันมากเกินไป
สวัสดีค่ะ คิดถึงหนูไหม
แต่ที่รู้คือวันนี้จะ
คิดถึงหนูไหมคะ หนูหายไปหลายวันคิดถึงหนูไหมคะ
แต่หัวใจเอาไว้ข้างใน
คิดถึงไหม
คือว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คิดไกลไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกัน
เหงาอ่ะ พอไลฟ์คนเดียวแล้วมันเหงาอ่ะ
ใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกิน
นางฟ้าอะไรกัน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ที่รู้คือ
ช่วยกันปิดเกลเหรอคะ <laughs> งามไปแล้วขอบคุณค่ะ อยากไปเที่ยวอ่ะ อยากไปทะเล สวยธรรมชาติมากๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปแล้ว คนหายไปหมดเลยอ่ะ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วคนหาย <laughs> ขอบคุณที่ตามนะคะ
สายลมที่ผ่านผ่านมายามเย็นที่หาดขาดยาจะอยู่ตรงนี้จนได้เห็นดวงดาวราเพราะอยู่เธอเธอบอกกับฉันว่าเธออยากเห็นทะเล
ค่ะ <laughs> ตลกอ่ะ
พระอาทิตย์กำลังจะลาลาไป
อาเจ็ดกำ
แต่
ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วนะ
เพิ่งจะได้เริ่ม
จะถึงวันเกิดแล้วนะคะ
ฉันเดิน
ทุกคนไอ้นี่ได้นะคะ สนับสนุน หนูเอ็นดูหนูได้นะคะ โอน เข้าบชเลยค่ะ
เธอตรงนี้ฉันยังจะจำมันนั้น
<laughs>
และมีหนึ่ง
อื
เดินเข้ามา
ม
วันนั้นที่พัทยา
จำจำได้ไหม
จำได้ไหม Sunset ที่พัทยายังต้องประทับตา
หายไปสิบวันห้าชั่วโมงยี่สิบห้าเวอร์
สดใส
เวอร์แล้วอันเนี้ย
ที่เธอถ่ายรูปฉันด้วยความหัวลอย
อิมน่ารักจังขอบคุณค่ะ
ไม่ว่านานแค่ไหน
พี่ค่ะ พี่แวะมาพี่ เอ่อ กุหลาบคนละดอกได้นะคะ คนอะไรน่ารักจริงๆ คนนู้น ไม่ใช่คนนี้หรอก
เราได้
เสียงคือ
เสียงคลื่นที่เธอนั้นอยากฟัง Your smile I smile
ขอบคุณค่ะ
บอกมาอะไรที่เธอนั้นอยากทำมีเธอ มีฉัน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน We go anywhere ขับรถเปิดเพลง
<laughs> เดี๋ยวหนูจะไปไลฟ์อีกช่องหนึ่งแล้วค่ะ
เมื่อแสงอาทิตย์กระทบเข้าผิวเธอ รู้ตัวบ้างไหมว่าเธอฉัน
ไม่ใจค่ะอื
อยู่
ม
ในบางครั้งที่ฉันนั้นเป็นคน
เดี๋ยวลุกขึ้นเต้นแล้ว
ฉันอยากให้เธอนั้นอยู่ตรงนี้ข้างๆกัน
<laughs> ทุกคนน่ารักสดใสขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไม่ลืมเรื่องรักที่เคยฝ่าฟันไม่ลืมความหลัง
ไม่ลืมเรื่องรักที่เคยฝ่าฟันไม่ลืมความหลังที่เคยผ่านมาจนชีวาสิ้นก็ไม่ลืม
เหงื่อออกอ่ะ
เธอจะไม่
Sunset ที่พัทยา
พัทยา
ขอบคุณนะคะ
ที่เรานั้นกันมา ยังคงสดใส
สวัสดีค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่จะถ่ายรูปฉันด้วยความโพลารอยด์เอาแช่ช่องฟิตทีจะละลายแล้ว โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ เราเต้นเต้นดีไหม เขินอะไม่ได้เต้นนานนานนานมาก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 ๆแล้วอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะโดนค่ะ หนูฝากขอหน้าจอหน่อยได้ไหม ทุกคนไม่คุยไม่เป็นไร ขอหน้าจอให้หนูก็ได้ค่ะ อืม ทำอะไรดีนะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เออใช่ หนูอะโดนไอ้นี่อีกแหละ อืม ต่างชาติ ชอบอัดหน้าจอไปลง แล้วไปลงแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ใน กกอะ พี่จะรู้ไหมกกคืออะไร นั่นแหละ แล้วทีนี้ หนูเข้าไปเจอคลิปคลิปตัวเองไม่ใช่คลิปโปนะ หมายถึงคลิปแบบว่าเวลาไลฟ์แบบเนี้ย อือฮึ แล้วถ้าจะดูคือมันต้องเสียเงินด้วยอะที่ ที่ดูได้ไม่ไม่ใช่ดิ ถ้าจะดูคือต้องเสียเงินด้วยอะ ต่างชาติเขาชอบมาดูดคลิปไป อัดหน้าจอเวลาไลฟ์แบบ ท้อเลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนูจะหาอะไรนะ หาอะไร ปวดหัววะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ช่องนู้นแล้วนะคะ สลับกัน
ช็อปที่ Shopee ครับ
สลับกันไลฟ์
ถ่ายรูปในรถแบบ motion blur ด้วยมือถือซัมซุงมาดูกันครับว่าทำยังไงโดยปกติถ้าเราหยิบ
ท้อ <laughs> สุขสบาย ช่องรองค่ะ ช่องรองค่ะ
อยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ อยากชีวิตเหมือนก่อนไม่ต้องไม่เหลือใคร ก็สุดเล่น